สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง มื้อนี้สองตายายมาสวนคือเก่าพี่น้อง นี่ก็คือกิจวัตรวันหยุดสุดสัปดาห์นะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิไปไสพี่น้อง ก็เข้าฮั้วเข้าสวนมาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ย่างกุ้ง ย่างกุ้งพี่น้อง แวะตลาดย่างกุ้ง ส่วนแม่บ้านเฮ็ดหยังไว้ท่ากิน ทางพุ่นไปเบิ่งกันนะ เป็นตำครกปุกเล็กปุกเล็กอยู่พี่น้องไปไปเบิ่งนำกัน เนี่ยครับพี่น้อง อนุญาตกลับกล้องเด้อพี่น้องเด้อครับ นี่พี่น้อง เบิ่งนำกันพี่น้อง อืม
เบิ่งตำ
มีหยังกิน
ซุปหน่อจ้ามื้อนี้
ซุปหน่อไม้พี่น้อง โอ้ยใส่ถั่วดินขั่วหอมพี่น้องเอ้ย กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอกุ้งสุกแป๊บหนึ่งก็สิได้กินข้าวกันแล้วพี่น้อง ข้าวเช้าเด้นี่
ข้าวเช้ากินข้าวเที่ยงมื้อมาสวน
ข้าวเช้า มันสิบ่ายแล้วบ่นี่พี่น้อง
มา
มาสวยพี่น้อง แวะตลาดซื้อนั่นซื้อนี่อยู่
มาสวยโพด
นี่พี่น้อง
แซ่บ
อืม มีหยังแหน่มื้อนี้มีก็ซุปหน่อไม้กับ
ซุปหน่อไม้กับ
ลาบไก่
อืมลาบไก่
ลาบไก่นี่ลาบไว้
เอาไปแล้วไปบ้าน
มาแต่บ้านนะพี่น้อง ลาบมาแต่บ้านแล้ว อืม เดี๋ยวรอกุ้งสุกพี่น้อง นี่ลาบไก่บ้านเรานี่
เอ๊ะ
อ๋อเฮ็ดกินนำกันพี่น้องมาที่นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งกุ้งก่อน อืม ขากล่องกับบุบบับบุบบับจังได๋บุล่ะพี่น้อง นี่ครับ บ่มีหม้องไปไสดอกพี่น้องเอ้ย เข้าแต่ฮั้วแต่สวนนี่ล่ะ บ่รู้ว่าสิไปเที่ยวไส เที่ยวกลับมาก็เมื่อยเนาะพี่น้อง เสียเงินเสียทองอีก มาฮั้วมาสวนก็ซื้อแนวอยากแนวกิน มาเฮ็ดกินแซ่บๆพี่น้อง บ่ต้องไปเมื่อยรถเมื่อยลาทางอื่น มาสวนเจ้าของก็สิได้เวียกได้งานนำพี่น้อง ก็เลยบ่รู้สิไปไสก็มาสวนดีกว่า พี่น้องกุ้งย่างสดๆผ่านตลาด แถวมหาชัยพี่น้องตลาดชุมพลแถวนี้เขาจะเอาเลี้ยงกุ้งพี่น้อง เลี้ยงกุ้งขึ้นจากบ่อเลยบ่ต้องขามมือขามเว้นเลยพี่น้อง เอามาขายสดๆเลยนี่กุ้ง กุ้งแช่บ๊วยนะพี่น้องกุ้งที่แบบ เนื้อมันหลายกว่า กุ้งกามๆพี่น้องมันบ่หัวใหญ่บ่มีกามนำหัวหน่อยๆเนื้อเต็มๆสดๆหวานๆพี่น้องเดี๋ยวกินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ
นี่มัน
มาพี่น้อง มาพี่น้องมานี่นี่ มามามา ได้เวลาแล้วพี่น้อง หลังจากย่างกุ้งเรียบร้อย ซุปหน่อไม้ก็เรียบร้อยทุกอย่างก็ พร้อมแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราปรับมุมกล้องจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันคือเดี๋ยวบ่เห็นวะ เอ้ย นี่ พี่น้องเห็น ต้องขอบกับน้ำน้องกันพี่น้องมามา เป็นแซ่บ ซุปหน่อไม้พี่น้อง อืม
จิ้มกระแซ่บมึง
ผักกันตอง กล่องหน่อยพี่น้อง <laughs> หลังจากเห็นหน้าพี่น้อง มามาพี่น้องมา ซุปหน่อไม้ตำบัก ถั่วดินขัวใส่นะ อืม ผักไอ้ นี่ก็ อืม บ่ต้องลวกพี่น้องบ่ต้อง บ่ต้องเผาเนาะ ครับมันบ่ขม มันเผามันจะขมหนึ่งปาก ผมห้ามครับมักกินเผาเหรอ ไม่เคยกินดิบเดียวแต่มากินดิบอ่ะ มันบ่ขมมันมันดี อืม
อะไรมาดำอะไรแห้ง
อืม
น้ำมาแล้วมั้ง น้ำมาแล้ว
อืม
นี่เลยปกติ
อืม
ฮ้อน
วันอาทิตย์ ปกติพี่น้องก็สิลูกหลานก็สิมาหลายพี่น้อง แต่ช่วงนี้งานหลายพากันค่างาน เลยได้มา สองตายายนะพี่น้อง แขนคักแขนแน่เท่ง ทั้งลาบไก่ทั้งซุปหน่อไม้ ทั้งย่างกุ้งทั้งโลเนี่ย กุ้งโลนึงเหรอ อ่าตัว ตั้งแต่บักพร้าวใหญ่นี่ มาสวน เกือบชั่วที่เลยพี่น้องสมัครสิมา เพราะว่า มันได้ผลผลิตเนาะมาเฝ้ามาเบิ่งมันนำแน่ดูแล สมัยปลูกใหม่ๆสามปีที่แล้ว บ่ค่อยได้มาหรอกพี่น้องมาก็มาตัดหญ้ามา เบิ่งง่ายเบิ่งง่าย
มันค่อยสุกเท่าไหร่มันติด
หืม บ่สดหรอ
มันมันเครื่องบ่แห้งเลยมันติด ถ้าเป็นแห้งมันฟองนะ
แล้วจนใหม่
มาอยู่แล้วไม่อืมบางโตมันก็บ่เนี่ย
กุ้งอันนี้สิละ มันคือกุ้งอะไรเปลือกมันอ่อน มันคือกุ้งดำกามกุ้งมันนะมันกุ้งกระดำกุ้งเหยียดแข็ง
มันหิวกินไม่เพราะอะไรอ่ะ
สามปีที่แล้ว สามปีที่แล้วบักพร้าวนี่ต้นน้อยๆพี่น้อง เดี๋ยว จากฟังสวนทั้งหนึ่ง ไปหาสวนทั้งหนึ่งไหนเห็นเบิดตัวน่ะ ไปแยไปย่างไปย่างมาไปผ่านไปผ่านมาหงเบิด ทุกมือเดี๋ยวไปเห็นนะพี่น้องพร้าวมันใหญ่ล่ะ ท่วมหัว ออกลูกไอ้ลูกนี่มาแล้ว เดี๋ยวไปกับบ่บ่สอดเราไม่เห็นไอ้พี่น้อง อ้าวมันหนาล่ะ ไง ทำไมตะกี้นี่ฟังสามปีที่แล้วแผนเนี่ยเติบสวน ทำว่าเอาใหญ่ว่าไอ้หกว่าหยัง
หิวกินไม่ได้
ทุกมื้อนี่ครับ ใครเนี่ย บ่ค่อยแดดพี่น้องเพราะว่าพาเป็นโฮมแล้ว
มันได้ผัก เจ้ามาเลย
อืม นี่ก่อนเดี๋ยว
ตอนนี้เวลามาถึง เอาเถอะ เอาสองคัน ยกมาอีกครับ ยกยังไรสิ แกไม่ลงมา ไม่แก
บ่เผ็ดเท่าไหร่เนาะ ครับพี่น้อง หลังจากช่วงบ่าย ตอนเช้ากินข้าวแล้วช่วงบ่ายทำ หาเก็บหน่อไม้กลับบ้านพี่น้องนี่ ผลผลิตจากสวน โอ้มันเผ็ดหนังเลยฝากลูกหลานกินเรื่อยๆมีกินโรเบิร์ตเอานี่เขาแกงกินสดๆเลย แล้วก็ที่มาฮ้อน ต้นไผ่พี่น้องมันขึ้น ขึ้นเร็วแห้ง มันคุ้ม คุ้มบักพร้าวคุ้ม อันนั้นพี่น้อง ตัดห้อนมันไว้พ่อ มันบ่สูง เอาจัดไปที่ต้นน้อยอย่างเดียวพี่น้อง อืม มันมี
โอ้ยเย็นแท้หั่น อันนี้งาเดียวมั้งนี่ เห็นบ่
งัดฮะ
งาเดียวนี่กุ้มอยู่นี่
งัด
คันมันคันมันขาดแล้วเราดึงหัวเลย
นี่มันงัดดีเลยอ่ะ โอ้ย มีดไว้ดอกพี่น้องเลย เดี๋ยวมีเข้ากัน
เอา เอาไหม มานี่ ผลผลิตจากสวน สามกอได้พี่น้องนี่ แค่สามกอ
นี่พี่น้อง ไม่จะสูนี่บ่ได้หรอก ไงเด้อ ต้นไผ่ โดยเฉพาะไผ่อันนี้อ่ะเอ้าเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวกินนอมันอยู่ใช่ไหม มันงามงาม ต้นพร้าวต้น มันนอกับบ่คุ้มดอกมัน ข้าวเสียหายอ่ะ อืม
โอ้โห ดีเลยเด้อดู
อืม
ไม่ตามมันค้าหลังคาเหรอ ที่เดินน่ะจ้ะ
ง่ายปะ อืม
เอาว่าได้ดอกทางนั้นจบเลย มันหยาบ อืม คือว่าเรียรวดเทียบนั่นเนี่ยเออ
แล้ว
เอาละเอาละดึงหัวเลย ไปดึงทั้งผุนลง
ลงบ่ยังไง
ลงลงจะดึงทั้งหัวโอ้นั่นนั่นลงแล้วโอ้หลังคาเจ้าหลังคาเจ้าสิหัก นี่มันนั่นเลียงแล้วหลังคาอันท่วมนี่เห็นมันเลียงออกแล้วน่ะ
หายมาหายมา
เฮ้อเฮ้อ
ไงเรื่องแห้ง
ดึงไป ดึงไปฝุ่นดึงไปทางทางฝุ่น หลังคาเจ้าอันที่ โอ้ยหักแล้ว ดึงให้มันลงจากหลังคา
เอ้ยอันเจ้าละขาดนะ
โอ้ย
อันนี้แมน เอามันกินเมื่อแต่ไม่ต้องเอาไว้ดอก พ่อกระเทือนกินพ่อกระทำนั่นล่ะ
เสียหายเลยกู หลังคาท่วมเจ้านั่น
งานไม่เสียครับ
ซับซับก่อนเลยตานี้ไปไปเอา อิหยัง
นี่ลุกมือ
โอ้ เออ หลังคาท่วมพัง โซลาร์เซลล์กูก็
หลุดลงสายขาดเลย เราเชื่อเจ้า
เสีย เสียหายเลยบาด มันต่อสายได้บ่เนาะ ลากเลย เอาเราเอาเอาไว้ลง คลองนั่นล่ะ อืม โอ้หลังคาอั่นนี่ เสียหายเลย
ปูแล้วก็ดักเทียม ไงเราแห้ง
ปลูกง่ายที่ตายเนี่ยกอไผ่หมู่นี่เสียเอามาล้อมไว้ทั้งเพื่อ ลงไปคลองเวียง ลากมาทั้งสิ
ใบมันดกแห้งพี่น้อง น้ำผักข้าว
ค่อยๆตัดทีละท่อน โอ้หลังคาแม่
งัดอย่างวะ
เอาเก้าอี้มาขึ้นตัดบ่ อืมตัดแม่นดอกบ่ได้ทางนั้น อืม โอ้หลังคาท่วม
งามันกอกันดีดีอ่ะ
อืมพุ่นน่ะ ตัดติ พุ่นน่ะงามกันขอมันมันหน่อยติ ที่เสียหาย
งามันแตกออกคือยัง มันบ่
มันแตกแหนงอะไรนั่นน่ะมันเป็นอันไม้อันเป็น อันหน่อไม้เคี้ยเนาะ
มันงัดกัน
อืม ลมมาก็สิโอ้ย สิหมุนดีว่ะ
หืม
ลมมาแรงก็สิหมุนดีว่ะนี่ เครือยาวบัด พู้นน่ะเครือมันน่ะ
งามันงอแงมันก่อมันก่อกัน อืม เดี๋ยวจะมีตัดพี่น้องเอ้ย
เนี่ยปลูกแล้วก็ โอ้หลังคา อันพูนก็แฮ่งอันต้นบักม่วงขึ้นบ่ได้เลย
หืม
ต้นนั่นกอนั่น แล้วก็ตัดถิ้มปลูกแล้วก็ตัดถิ้ม
ฮะ
ปลูกแล้วก็ตัดถิ้มซั้นดอก หันไว้ฟังให้ฟัง เนี่ยเอาลงหมดเลย เออบ่ได้บ่ได้บ่ได้จะต้อง อันนี้รีก่อน ดึงบ่ได้ มันมันของกันอยู่น่ะเอาอันนี้ออกก่อนเนี่ยเจ้ารีก่อน เออรีรีอันข้างบนนำรีใบอันนั้นตัดข้างบนนำ ต้องรีก่อน เออเออ เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงแบบนั้นหลังคาอยู่ฟัง เออ เออเออเอ้ย เฮ้ย เอาเอาเอา <laughs> ต้องรีก่อนรีออกรีออก เออเอออย่าลากไป อ้าว จัดไปพี่น้อง ว่าบาด อืม
อืม
โอเคพี่น้อง หันมาทางนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ เก็บภาพบรรยากาศ การมาสวนวันที่สิบแปดสิงหาคม ถึงตอนกลางอาทิตย์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใบสักนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้า พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวเราปิด ให้ภาพปิด
เฮ้ยมันเหลียใจซะเนาะ
แตกบ่ สายขาด
บักลาบมันเฮ็ดได้ดิ
ได้ไว้ต้องรับต่อให้
เออมันเห็นอยู่
ถ้าดอกไผ่ลง
เอาอันนี้
สายหลุดเลยพี่น้อง
นี่แม่สายมัน
ได้ย่ำเข้าไป
อืม
อืม เอาโอเค เอาปิดนี่นะ ปิดนี่นะ กด กดปิด